สวัสดีครับ Panumas ครับ XCMG by China Machine นะครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ รถโม่ปูนนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือรถโม่ปูนของ XCMG นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ของเราผ่านสมอแล้วนะครับ สามารถจดทะเบียนแล้วก็ทำทะเบียนวิ่งบนท้องถนนได้ปกตินะครับ ใช้เวลาหนึ่งปีนะครับ ในการขอสมอในการจดทะเบียนนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีโลโก้ XCMG ด้วยนะครับ สีสันจะสวยงาม อ่ารถโม่คันนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่าน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่อ่าหนึ่งสิบเอ็ดตันนะครับ แล้วน้ำหนักรวมบรรทุกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ตันนะครับ อ่าตัวโม่เนี่ยใช้ตัวโม่ของชวิงนะครับ ของเทคโนโลยีเยอรมันแล้วก็พวกปั๊มต่างๆ ขนาดโม่เนี่ยหกคิวนะครับ รวมน้ำหนักบรรทุกเนี่ยทั้งหมดมีหกคิวด้วย น้ำหนักตัวรถด้วยก็ยี่สิบห้าตันไม่เกินน้ำหนักในการขนส่งนะครับ ผ่านตาชั่งได้ ส่วนล้อเนี่ย ทั้งหมดสิบล้อเนี่ยเราลดน้ำหนักไปหนึ่งตันโดยจากกระทะเหล็กเนี่ยให้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับ ขนาด แปดจุดห้า ขอบ ยี่สิบ นะครับผม สิบล้อก็ลดไปหนึ่งตันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องหวยฉ่ายนะครับ สามร้อยแรงม้า หกสูบนะครับ คอมมอนเรลนะครับ เบรก เอ บี เอส นะครับ ชุดแต่งมีมีท่อเลสมาด้วยนะครับ แล้วก็เบรก เอ บี เอส เกียร์จะเป็นของฟาสนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนี่ครับ ก็บรรจุได้ สองร้อยหกสิบ ลิตรนะครับ วันนี้นะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็ ยี่สิบเจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ อัตรากินการกินน้ำมันนี่ครับ ด้านหลัง ก็ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะลูกโม่ปั๊มเป็นของชวิงทั้งหมดนะครับ เทคโนโลยีจากเยอรมัน เพราะว่า XCMG เนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์ของชวิงเยอรมันมาไว้ในเครื่องจักรรถโม่ปูนเรานี่นะครับ ที่เห็นแวบๆตรงนี้ก็แถมนิดนึงนะครับ อันนี้คือคือแผ่นคอนกรีตนะครับ ขนาดห้องห้องมิคิวครึ่งนะครับ ตัวนี้กำลังการผลิต เก้าสิบ คิวต่อชั่วโมงนะครับ นี่ก็รอประกอบอยู่ จะเป็นแผ่นแบบตั้งอยู่กับที่นะครับ โอเคนะครับ ถ้า สนใจ สอบถามเกี่ยวกับ รถโม่ปูนนะครับ ก็สอบถามผมได้ที่นะครับ Panumas นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า หก ห้า ขายเครื่องจักรมีคุณภาพกับ Panumas XCMG ครับ